น้ำใจผู้แทน ดร.เอ ร่วมห้างทองสุพัตรา มอบข้าวสารกว่า 1,000 ถุง ให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ที่บริเวณหน้าห้างทองสุพัตราสาขาบ้านอำเภอตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ดร.สถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต8จังหวัดชลบุรีร่วมกับมูลนิธิจำรัสสุพัตราห้างทองสุพัตราโดยคุณสุพัตราเผือกประพันธ์ได้ปันน้ำใจมอบข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีจำนวน 1,000 ถุงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยมีนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอสัตหีบนายธนพงศ์โคตรมณีนายกเทศมนตรีตำบลเขาชีจันทร์ นายภิญโญสายนภาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายเสน่ห์พิทักษ์กรจ่าเอกสมประสงค์วังแก้วหิรัญนายชินแก้วสังนายสมศักดิ์ทับกลัดผู้ช่วยดำเนินงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต8ผู้แทนจากเทศบาลตำบลนาจอมเทียนผู้แทนจากสถานีตำรวจภูธรนาจอมเทียนกำนันผู้ใหญ่บ้านและคณะทำงานร่วมมอบข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ สำหรับดร.สถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต8ชลบุรีหรือผู้แทนบ้านๆของชาวอำเภอสัตหีบร่วมกับมูลนิธิจำรัสสุพัตราห้างทองสุพัตราได้จัดกิจกรรมมอบข้าวสารช่วยเหลือประชาชนมาอย่างต่อเนื่องทุกตำบลในพื้นที่อำเภอสัตหีบโดยจะให้ทางผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้คัดกรองสำรวจลูกบ้านที่ได้รับผลกระทบและแจกบัตรให้กับประชาชนเพื่อมารับข้าวสารโดยแบ่งห้วงเวลาในแต่ละหมู่บ้านในการมารับข้าวสารเพื่อลดการแออัด และในส่วนของประชาชนที่ไม่มีบัตรทางทีมงานก็ไม่ทอดทิ้งแต่อย่างใดเพียงแต่จะให้มารับภายหลังผู้ถือบัตรที่มีสิทธิ์ได้รับก่อนซึ่งทางทีมงานได้จัดเตรียมข้าวสารเกินกว่ากำหนดทุกครั้ง ทางด้านดร.สถิระเผือกประพันธ์ได้กล่าวว่าเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนทางทีมงานผู้แทนบ้านๆมูลนิธิจำรัสสุพัตราห้างทองสุพัตราจึงได้จัดให้มีการมอบข้าวสารให้กับพี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบในทุกตำบลในอำเภอสัตหีบเพื่อนำไปจุนเจือครอบครัวบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นซึ่งเราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันให้ได้ News 24 ราชทิพย์ศรีรายงาน